สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นรีวิว Venson Ace Power 11 Max นะครับก็เป็น Ace Power ตัวใหม่ที่ออกมานานแล้วแหละ <laughs> ก็ไม่ใหม่แล้วแหละ แต่เป็นตัวใหม่ที่สุดของ Ace Power นะครับ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยตัว Ace Power 11 หรือ Ace Power อะไรสักอย่าง 32 หรือว่าอะไรสักอย่างจำไม่ได้แหละสีเขียวอะเป็นไม้ balance ที่ค่อนข้างตีง่ายนะครับ พอมาในซีรีส์ Max ที่มันเติม Max อย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันมีความตียากขึ้นมาระดับหนึ่ง แล้วก็ในส่วนของ Performance ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ แต่จริงๆ ไม้นี้ก็ค่อนข้างโอเค ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งในราคาประมาณนี้เลยนะ ราคาน่าจะประมาณ 1,600นะครับ1,590เนี่ยแหละประมาณเนี้ยผมว่านะ ประมาณนี้แหละเท่าที่ผมจำได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของสเปค แล้วก็เทคโนโลยีกันเลยนะว่ามันใช้อะไรบ้างในไม้นี้นะครับ ตัวสเปคนะครับ balance ของไม้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 295 นะ Ace Power ส่วนใหญ่ทั่วไปจะออกเป็นไม้ balance นะครับก็ประมาณ 295 290 293 อะไรประมาณแถวๆนี้แหละ 295 บวกลบ 3 ประมาณเนี้ยซึ่งไม้นี้ก็ประมาณนั้นเนาะไม่ได้รู้สึกว่ามันหน่วงหัว หรือว่าอะไรขนาดนั้นเหมือนไม้แบบ balance 300 310 อะไรอย่างนั้น ไม้นี้ไม่ได้มีความหน่วง แล้วก็น้ำหนักเป็น 4U นะครับ สีก็มี 2 สีนะ สีขาวกับสีดำขึ้นเอ็นได้สูงสุด 35 ปอนด์ซึ่งไม้นี้ก็น่าจะทำได้นะ ค่อนข้างมีความแข็งแรงอยู่นะ แล้วก็ก้านนะครับที่เขาบอกมาคือก้านกลางนะ ส่วนตัวผมนะ หลักๆเนี่ยสำหรับไม้เนี่ยที่ถ้ามันทำให้ตียากขึ้นชัดเจนเนี่ยคือตรงก้านนะครับ ตัวก้านเนี่ยผมคิดว่าตัวเนี้ยเป็นก้านออก stiff ได้เลยนะ กลางที่ค่อน stiff นะครับ หรือเป็นค่อนทาง stiff หน่อยๆเลย มันเป็นก้านที่มีความแข็งอยู่บ้างนะครับ มันไม่ได้เป็นก้านที่อ่อนหรือว่าเป็น medium ปกติเหมือน medium อื่นๆในไม้ rate ราคาเนี่ย เพราะงั้นเนี่ยไม้เนี่ยผมว่าก้านค่อนข้างมีความแข็งอยู่ประมาณหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้แข็งหรือว่าสะท้านอะไรขนาดนั้นนะ ผมว่ามันมีความงอยากอยู่หน่อยๆ มันไม่ใช่ medium ส่วนตัวผมนะ ผมว่ามันเป็นออก stiff ด้วยซ้ำนะครับ ตัว stiff Yonex แต่ก็ไม่ได้ stiff มากเท่ากับตัว 99 Pro อะไรขนาดนั้นนะ ตัว 99 Pro เป็น stiff ที่ไม่ได้ค่อย stiff เลยนะ อันนี้ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ต่อมาก็เป็นในส่วนของเทคโนโลยีนะครับ อันดับแรกก็เป็นวัสดุที่ใช้นะ ก็เป็น Japan High Modulus Graphite จากบริษัท Mitsubishi นะครับ เท่าที่มันบอกมานะ แล้วก็น่าจะเป็น 30T นะ ต่อมาก็เป็น carbon nanotube นะครับ ก็ช่วยในเรื่องของความยืดหยุ่นอะไรเงี้ยให้มีเพิ่มมากขึ้นจากตัวคาร์บอนปกติที่ใช้นะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการคืนตัวอะไรเงี้ย พอมันยืดหยุ่นดีก็อาจจะมีผลต่อความนุ่มอะไรเงี้ยในการตีนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ไฮไลท์หลักๆของไม้เนี่ยคือ frame นะครับ ซึ่งเทคโนโลยีที่เด่นๆก็มีอยู่อันเดียวเนี่ยนะก็คือ P-in-1 frame เราจะเคยเห็น frame เนี่ยในตัว King Kong นะ ก็คือมันจะเป็น frame ออกบล็อกอะ บล็อกแล้วก็ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆบล็อกเริ่มจางลงเรื่อยๆก็เป็น diamond นะครับ มันก็เริ่มมีเห็นแบบเป็นแปดเหลี่ยมชัดเจนอะไรบ้างอย่างนี้แล้ว แล้วก็ ไอ้ตรงหน้าเรียบที่เป็น frame box เนี่ยก็จางลงเรื่อยๆจนเป็น aero ก็กลายเป็น aerodynamic frame นะครับหรือมันจะเป็น frame ที่เราเห็นในพวกไม้ฮิตอย่างเช่น Victor TKF อย่างเงี้ยแต่มันไม่ได้มนขนาด TKF นะมันเป็นเหมือน King Kong อะมากกว่าเป็นแบบ King Kong เลยแหละก็คือมันจะเป็นหน้าเรียบนะครับหน้าเรียบแล้วก็อย่างที่ผมบอกมันจะหน้าเรียบเนี่ยพื้นที่ความกว้างมันเนี่ยมันจะลดลงเรื่อยๆจนเป็นแบบสันอย่าง frame aero อะไรเงี้ยซึ่งตัว frame เนี่ยมันก็ไล่ทั้งพื้นที่หน้าเรียบที่เป็น frame box แล้วก็ความหนาของ frame ไปด้วยนะครับแต่อันนี้ผมรู้สึกว่าด้านบนเนี่ยค่อนข้างมีความหนาแล้วก็ความกว้างพอสมควรอยู่นะมันต่างจากไม้แบบอื่นๆนะที่จะทำให้ด้านบนเนี่ยมันมีความบางที่สุดเพื่อช่วยในเรื่องของการสวิงแล้วก็การกดน้ำหนักหัวลงได้ดีนะแต่เนี้ยมันไม่ใช่เป็นไม้อย่าง King Kong หรือ TKF อันเนี้ยมันเป็นไม้ที่ค่อนข้างใช้งานง่ายกว่านั้นเพราะว่ามันเป็น frame แบบ 3-in-1 frame ก็จริงหรือแบบถ้าเป็น Victor เนี่ยเขาจะเรียกว่าตัว Tri Formation Frame นะครับใน TKF สีดำนะอันนั้นเนี่ยมันจะเป็นหน้าไม้แคบมากกว่าใน King Kong กับ TKF นะหน้าไม้เนี่ยมันจะออกทรงแตงโมอะไรเงี้ยทรงวงรีซะมากกว่าที่จะเป็นคล้ายๆไม้ปกติหรือไม้ power อะไรเงี้ยตัวเนี้ยมันเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะคือหน้าไม้มันจะค่อนข้างเป็นวงกลมแล้วก็มีหน้าไม้ที่ค่อนข้างกว้างมากกว่าก็จะช่วยในเรื่องของการส่งแรงอะไรเงี้ยได้ค่อนข้างสบายกว่าหน้าไม้พวกที่เป็นหน้าไม้รูปแตงโมหรือหน้าไม้แคบๆนะครับแล้วก็อันนี้ไม่ได้มีตาไก่80รูอย่างตัวคิงคองเลยนะเพราะงั้นเนี่ยสำหรับตัวหน้าไม้เนี่ยก็เน้นในเรื่องของการส่งแรงเป็นหลักนะครับความง่ายในการออกแรงอะไรเงี้ย ส่วน speed ต้นก็อาจจะไม่ได้เยอะมากถ้าเทียบกับตัวพวกนั้นนะจากหน้าไม้นะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวสเปคเทคโนโลยีรวมๆมันออกเป็นไม้ balance ที่จะเน้นไปทางกึ่งบุกก็ได้นะเพราะว่าตัวก้านตัวอะไรต่างๆเนี่ยมันถูกเซตออกมาให้มันค่อนข้างมีการบุกมากขึ้นนะครับแต่ส่วนตัวผมนะผมมองว่ามันเป็นไม้ balance control มากกว่ามันก็ยังพอบุกได้แหละแต่ส่วนตัวผมโดยรวมผมว่ามันเด่นในเรื่องของการ control กับเรื่อง handling หรือว่าเรื่องอะไรเงี้ยมากกว่านะครับมันก็เลยเป็นไม้ balance control แล้วกันสำหรับผมนะเดี๋ยวต่อไปก็ไปฟังในส่วนของ performance นะครับว่าทำไมเนี่ยผมถึงคิดว่ามันเป็นไม้ balance control ซะมากกว่า ในส่วนของ performance นะครับอันดับแรกก็เป็นเรื่อง feeling เลยนะผมว่าไม้เนี่ยมันเป็นก้านออกแข็งๆไม่ได้มีเดียมขนาดนั้นข้อดีของมันนะครับมันเป็นไม้ที่หัวไม่ได้ทิ้งน้ำหนักมาก balance เนี่ยก็ประมาณ295นั่นแหละแล้วก็ก้านเป็น stiff นะครับออก stiff สำหรับผมนะผมจะเรียกมันว่าออก stiff เลยก็ได้มันเป็นข้อดียังไง สำหรับไม้นี้นะครับเราลองคิดดูนะว่าไม้ที่ rate ราคาประมาณเนี้ยไม้พันกลางอย่างเงี้ยเราจะหาไม้ที่เป็นก้านความแข็ง stiff เนี่ยคือรุ่นอะไรบ้างส่วนตัวผมว่ามันก็พอมีนะแต่มันน้อยมากนะครับถ้าเป็นแบบใกล้ๆ 2,000 อย่างเงี้ยก็อย่าง Nano Fast Tech เป็นไม้ก้านกลางหน่อยแต่ก็มีความแข็งอยู่บ้างมันก็เลยเป็นไม้ที่ค่อนข้างทำได้หลายอย่างถ้าเทียบกับไม้ใน rate ราคาเท่ากันนะมันก็เลยเป็นไม้ที่บุกที่ค่อนข้างดีสำหรับ rate ราคา 2,000 นะครับสำหรับตัว Nano Fast Tech นะไม้ตัวเนี้ยเหมือนกันเลยเป็นไม้ที่มีความแข็งของก้านในราคาที่ไม่แพงด้วยใครที่อยากได้ไม้ที่ก้านพอมีความแข็งแล้วก็ราคาไม่ได้แรงมากไม้นี้ผมว่าก็โอเค นะครับ ซึ่งมันหาได้น้อยสำหรับไม้ที่เป็น rate ราคานี้แล้วก็มีความแข็งของก้าน แล้วก็โดยรวมไม่ได้ตียากอะไรมากนะ ตอนนี้ก็คงต้องไม้นี้แหละ ถ้าขยับไปหน่อยก็จะเป็น Nano Fast Tech นะครับของเฟเลตนะ แต่ผมว่าในความแข็งของไม้เนี่ยมันไม่ได้เป็นความแข็งที่ยืดหยุ่นได้ดีนะครับ มันจะตีแล้วมันรู้สึกว่าออกทื่อๆหน่อย ตัวก้านเนี่ยอาจจะไม่ได้งอมากหรือว่าไม่ได้สปริงมากขนาดนั้นนะ มันก็เลยจะทำให้ไม้เนี่ยมันเด่นในเรื่องของการที่มันเอาน้ำหนักหัวอยู่ มันเด่นในเรื่องของความคล่องตัว เด่นในเรื่องของความไวออกหน้าไม้ไวอะไรเงี้ยจะมากกว่านะครับ ต่อมาก็เป็นในเรื่องของลูกต่างๆเนาะลูกเสิร์ฟมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วไม้นี้นะครับค่อนข้างทำได้สบายๆนะคุมน้ำหนักได้ดีในลูกที่น้ำหนักไม่ได้เยอะนะครับต่อมาก็เป็นลูกหยอดแล้วก็ลูก control นะในส่วนของลูก control เนี่ยผมว่าค่อนข้างดีเลยนะในไม้ rate ราคาประมาณนี้ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นไม้ในราคาที่ไม่แพงนะครับราคาพันกว่าๆเนี่ยตัวก้านเนี่ยมันนิ่ง เราจะหาไม้แบบเนี้ยใน rate ราคาเนี่ยมันน้อยมากนะครับแต่ถ้าคุณเอาไปเทียบกับตัว R11 Pro อะไรเงี้ยมันก็ไม่ดีกว่าอยู่แล้วนะ อันนี้มันเป็นการ control ในไม้ rate ราคาเนี่ยประมาณนี้ผมคิดว่ามันเป็นไม้ที่ control ได้ค่อนข้างดีมากๆไม้หนึ่งนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ไม้ใน rate ราคาประมาณนี้จะก้านไม่ค่อยเป็นก้านแข็งเท่าไหร่นะ ก็เป็นก้านกลางหรือไม่ก็ก้าน flex กลางค่อน flex อะไรงานไปเลยนะครับ แล้วก็ไม้เนี้ยอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของ control ถึงหน้าไม้มันจะเป็นหน้าไม้กว้างนะครับ ปกติไม้ที่มันมีหน้าไม้กว้างเนี่ยอันดับแรกเลยเนี่ยสิ่งที่เราคิดถึงคือในเรื่องของการส่งแรงได้ดีถูกไหมในเรื่องของการ bouncing อย่างเงี้ยไม้เนี่ยแรง bouncing หน้าไม้ไม่ได้เยอะนะครับ มันจะเป็นข้อเสียเลยก็ได้นะ ในเรื่องของการเล่นลูกไกลๆอะไรเงี้ยแต่เรื่องของการคุมน้ำหนักลูกที่ไม่ได้ออกแรงเยอะ หรือว่าต้องเน้นคุมน้ำหนักคุมแรงอะไรเงี้ยผมว่าเป็นข้อดีนะครับในเรื่องของการ control นะแต่ปัญหามันจะเกิดขึ้นตอนไปเล่นลูกใหญ่ๆ หรือว่าลูก big swing เช่นโยนหลังงัดไปหลังอะไรเงี้ยผมว่ามันต้องใช้แรงหรือว่าใช้ข้อมือประมาณหนึ่ง มันไม่ได้ยกง่ายหรือว่าตีไปง่ายเหมือนไม้ VS ปกติใน range ราคานี้นะครับแต่ถามว่าใช้แรงเยอะหรือว่าทักษะเยอะไหมผมว่าไม่ขนาดนั้นนะ แต่มันก็ต้องยังพอออกแรงอยู่บ้างอยู่ดีนะครับจังหวะการออกแรงต้องพอมีนะต่อมาก็เป็นลูกดาดแล้วก็ลูก turn นะลูก return อะไรเงี้ยดาดเนี่ยผมว่าค่อนข้างดีนะดีมากเลยก็ได้ถ้าใช้งานข้อมือเป็นนะครับ speed ต้นค่อนข้างโอเค แล้วก็ความไวในการออกหน้าไม้ความ handling คล่องตัวอะไรเงี้ยค่อนข้างดี แต่ถ้าไม่ได้ใช้ข้อมือหรือว่าดันไปเฉยๆอะไรเงี้ยผมว่าไม้มันแทบจะไม่ค่อยไปเลย มันทื่อเขาพูดง่ายๆนะคือมันทื่อตัวหน้าไม้มันไม่ได้มีแรงดีดอะไรมากนะครับการคืนตัวอะไรเงี้ยผมว่ามันยังไม่ค่อยโอเค หรือว่ามันไม่ได้ balance กับความแข็งของไม้อะไรเงี้ยได้ดีเท่าไหร่ ตัววัสดุเองเนี่ยก็อาจจะไม่ได้คืนตัวได้ดีมากนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นหน้าไม้กว้างก็แล้วแต่แต่ถ้าวัสดุเนี่ยไม่ได้เอาอะไรเลยเนี่ยมันก็จะทื่ออยู่เหมือนกัน ไม้เนี่ยหลักๆเลยก็คือจะเน้นในเรื่องของจังหวะการออกแรงเป็นหลักเลย คือก้านมันนิ่งอยู่แต่แรงส่งจากตัวมันเองไม่ได้เยอะ ส่วนลูก return ก็เหมือนกันเนาะต้องออกแรงลูกบล็อกเฉยๆอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยได้มี bouncing อะไรช่วยเยอะ ต้องเคาะไปบ้างต้องดันไปบ้างนะครับถ้าจะงัดไกลๆอะไรเงี้ยก็ต้องออกแรงอีกเช่นกัน แต่โดยรวมแล้วผมว่ามันก็พอทำได้โอเคนะแต่ผมรู้สึกว่า feel หรือว่าการออกลูกการตีอะไรหลายอย่างไม้มันทื่อไปหน่อยนะครับต่อมาก็เป็นลูกเคลียร์หรือว่าลูกเซฟผมว่ามันก็พอทำได้โอเคแหละช็อต big swing อะไรเงี้ยพอโอเค ตัวไม้ตัวอะไรเงี้ยมันก็ยังพอพาลูกไปได้อยู่นะครับหลักๆเลยเนี่ยคือคุมน้ำหนักได้โอเค ก็ไม่ได้ล้นมากที่ผมชอบสำหรับไม้เนี่ยมันทำได้ง่ายไหมมันก็ทำไม่ได้ง่ายหรอก แต่ผมว่ามันก็ทำได้ไม่ยาก <laughs> ทำได้โอเคแล้วกัน ในเรื่องของ Attack Clear นะครับหรือว่าเซฟกระชากนั่นเองไม้เนี่ยผมว่าค่อนข้างโอเคนะ ถ้าจังหวะการออกแรงดี ผมว่า speed ต้นลูกมันมีไงมันเซฟกระชากได้ค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับไม้นี้นะแต่ถ้าเป็นลูกเซฟปกติหรือว่าลูกตีไกลเป็นมือใหม่หรือว่าอะไรเงี้ยที่จะให้ไม้มันช่วยหรือว่าออกแรงง่าย ผมว่าไม้นี้ไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับต่อมาก็เป็นลูกตบนะหรือว่าลูก smash ลูกเนี้ยเป็น big swing เลยเนาะก็คือเต็มที่อ่ะ <laughs> อันดับแรกนะครับผมว่า speed ต้นค่อนข้างดี แล้วก็ค่อนข้างมาแหละมาหน่อยๆหนึ่งแหละมันไม่ได้ดีมากขนาดนั้นหรอกแต่มันมี speed ต้นที่มันต่างจากลูกอื่นๆขึ้นมาแล้วเวลาเราสวิงแรงๆหรือว่าออกแรงเต็มที่อะไรเงี้ย speed ปลายก็พอโอเคนะครับแต่ต้องออกแรงหน่อยเนาะถ้าไม่มีแรงหรือจังหวะข้อมืออะไรเงี้ยไม่ค่อยดี ผมว่าลูกมันจะค่อนข้างเหิน แล้วก็ลูกไม่ค่อยไปซะมากกว่านะครับก็อย่างที่บอกแหละมันค่อนข้างทื่อนะถึงว่าก้านมันจะมีความแข็งแต่ในเรื่องของการคืนตัว หรือว่าอะไรเงี้ยมันผมว่ามันยัง balance ออกมากับวัสดุแล้วก็ความแข็งของก้านอะไรเงี้ยได้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นั่นก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าไม้รุ่นอื่นที่ใช้วัสดุประมาณนี้อะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยได้ทำไม้ความแข็งประมาณนี้เลยนะครับแต่ถามว่าตัว ช่วงของการเล่นเนี่ยหรือว่า range ของมันเนี่ยมันพอตบได้ดีไหมผมว่าก็ทำได้ดีนะแต่มันจะต่างกันชัดเจนอะเท่าที่ผมเห็นระหว่างใช้ทักษะใช้ข้อมือหรือจังหวะการออกแรงดีกับจังหวะการออกแรงที่ไม่ดีหรือว่ามีแรงอย่างเดียวอะไรเงี้ยลูกที่มันออกมาค่อนข้างต่างกันชัดเจนอยู่นะครับก็แสดงว่าไม้เนี่ยถ้าคุณมีทักษะหรือว่ามี skill การใช้งานในเรื่องของการออกแรงได้ดีอย่างเงี้ยไม้นี้ก็ทำได้ดีนะครับไม้นี้มีช่วงการเล่นที่ค่อนข้างกว้างอยู่ มันขึ้นอยู่กับจังหวะการออกแรงซะส่วนใหญ่นะไม้เนี่ย ซึ่งโดยรวมเนี่ยในหลายๆลูกผมว่าไม้มันคุ้มค่าไหมมันก็คุ้มค่านะครับถ้าเทียบกับ Fastech เนี่ยมันก็คือคุ้มค่าคล้ายๆกันแหละแต่ผมว่าตัว Fastech เนี่ยมันใช้หลายๆอย่างได้ง่ายกว่าไม้นี้ไง มันยังออกแรงได้ง่ายกว่ายังมี bouncing อยู่บ้างก็ยัง control ได้พอดีอยู่แล้วก็ตีลูกไกลๆได้โอเคการบุกมีพลังอะไรเงี้ยการคืนตัวดีการออกแรงง่ายกว่ามันก็ดีกว่าหลายๆด้านค่อนข้างเยอะนะครับแต่ตัว 11 ไม่ดีไหมก็ไม่ใช่ผมเรียกว่ามันก็ดีหลายๆด้านแหละแต่ในเรื่องของการใช้งานมันค่อนข้างจะต้องพึ่งพาผู้เล่นประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับยิ่งถ้าผู้เล่นมีทักษะหรือว่าอะไรเยอะเท่าไหร่เนี่ยผมว่าไม้มันก็ทำได้ดีนะครับทำได้ดีเลยแหละมันจะทำได้ต่างจากการไม่ใช้อะไรเลยการตีปกติแบบตีเฉยๆให้ลูกมันไปอย่างเงี้ยไม่ได้ใช้ข้อมือไม่ได้ใช้ทักษะการตีหรือว่า position การตีไม่ได้ดีอะไรเงี้ยลูกที่ออกไปมันต่างกันชัดเจนมากๆนะครับสำหรับไม้นี้นะสรุปโดยรวมนะครับในส่วนของ performance ที่เราฟังไปกันเมื่อกี้เนาะมันเป็นไม้ที่ในเรื่องของการเข้าลูกความคล่องตัว การออกหน้าไม้ การคุมแรงอะไรเงี้ยซะมากกว่า เพราะว่าด้วยเรื่องของ bouncing อะไรมันไม่ได้เยอะแล้วด้วยเนี่ย เพราะงั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่ามันเป็นไม้ที่กึ่ง speed มากกว่า control ที่มีความคล่องตัวมากกว่าที่จะเป็นไม้ power นะ แต่ถามว่าตัว range power เนี่ยทำได้นะครับ แต่ก็ต้องพึ่งทักษะหรือว่าพึ่งคนใช้งานค่อนข้างมากกว่า ไม้ที่เป็นไม้สาย power แบบจ๋าๆซะมากกว่าเนาะ แล้วก็ตัวไม้นี้นะครับเหมาะกับใคร ส่วนตัวผมว่ามันไม่ได้เหมาะกับมือใหม่ หรือว่าเหมาะกับทุกคนขนาดนั้น มันยังมีความทื่อแล้วก็อย่างที่บอกบางอย่างมันต้องพึ่งการใช้งานอยู่นะครับ อย่างสมมุติว่าเอาตัวเนี้ยไปเทียบกับไททัน6ก็ได้ ถ้าเรามี skill หรือว่าอะไรเงี้ยตัวเนี้ยก็จะตีดีกว่าไททัน6ชัดเจนนะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้มี skill มากจังหวะการออกแรงไม่ได้ดีมาก อย่างเช่นลูกดาดอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ได้ใช้ข้อมือหรือว่าจังหวะการออกแรงเราไม่ได้ส่งแรงได้ดีพอลูกดาดแทบไม่พุ่งเลย แต่ถ้าคนใช้ข้อมือเป็นหรือว่าทักษะดีตีไม้เดียวกันเลย ลูกดาดพุ่งมากนะครับ แต่ตัวไททัน6อย่างเงี้ยมันก็ใช้งานค่อนข้างง่ายกว่า คุณจะทำแบบไททัน9ที่พึ่งทักษะหน่อยหนึ่งก็ได้ โดยที่คุณทำในไททัน6ไม่ต้องพึ่งอะไรเลย มันก็ใช้งานได้คล้ายๆกันแหละ แต่ถ้าตัวคุณมีทักษะมากขึ้นเนี่ยตัว Edge Power เนี่ยก็จะทำได้ดีกว่าไททัน6นะครับ ก็คือมันใช้งานได้ไม่ยากหรอก แต่ผมก็จะบอกว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเหมือนกันถามว่ามือทั่วไปเนี่ยอยากจะใช้งานมันใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับ ใช้ได้เลย แต่ถ้าคุณซีเรียสเรื่อง Performance หรือว่าอะไรเงี้ยที่รู้สึกว่าเออตีแล้วไม่ไปเลยว่าอะไรเงี้ยผมว่าก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับพูดง่ายๆ คือไม้อื่นตีง่ายกว่าเนาะ ส่วนในมือที่พอเป็นแล้วแล้วก็เล่นในเรื่องของ Performance เนี่ยไม้เนี่ยผมบอกเลยว่าค่อนข้างครบเครื่องหลาย ๆ อย่าง แต่คะแนนก็ไม่ได้สูงมาก แล้วก็ถ้าคุณไม่มีปัญหาในเรื่องการใช้งานนะมันก็จะทำได้ดีในหลาย ๆ ด้าน แต่ส่วนตัวผมก็มองว่ามันเป็นไม้ที่balance กึ่ง control ซะมากกว่า ถ้าคุณจะเอาไปใช้งานนะคุณก็อาจจะไม่ได้หวังในเรื่องของ power มันมากอะไรขนาดนั้นนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับตัว VS 8 Power 11 Max นะครับก็มี 2 สีนะ ก็เท่านี้แหละ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ส่วนวันนี้ผมไปก่อน